เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวหาว่าเราไปอำไม่ใช่นะ
ใช่ใช่เออ เราพูดจริงอ่ะที่ไม่ไม่เห็น
ไม่ใช่เพราะน้องเขาบอกเขายังเป็นพนักงานอยู่แสดงว่ายังไม่หกสิบถู
ใช
ค่ะปี
่
กว่า
หน้าค่ะ
เออ
ปีหน้าก็เกษียณแล้ว
ก็เห็นเขาทำหน้าสงสัยไงว่าพี่ไปอำเขาเปล่า
ไม่ได้อำไม่อำได้ไงบ้า
ก็สงสัยอะค่ะ ก็เห็นหน้าตาอ่อน
เออ ไปเรียกเขาน้องงงเขางง เขาแต่งตัวป้าป้าป้าผมก็งง
ๆเรียกน้องอ่อน
เออก็ก็ดูไม่ใช่ไม่ไม่ดูหน้าตาก็ไม่น่าถึง
เออ เออถ้าหลาน ถ้าหลานหกสิบเอ็ดแล้วป้าป้าอายุสี่สิบก็โอเคนะ
แต่แต่แต่ความความจริงเนี่ยหน้าอ่อนหน้าอ่อนจริงๆอะค่ะ
หน้าอ่อน โอ้โห
หน้าอ่อนมาก
นี่ต้องต้อง
อ่อนแบบนี้อ่อนปัญญาอ่อนเลย
ไม่ค่ะหน้าอ่อนเด็กค่ะ
อ๋อ
หน้าอ่อนเด็ก
อ๋อหน้าอ่อนเด็ก
หน้าหน้าเป็นเด็กค่ะ
เออปากหวานนะเนี่ยกินไรเดี๋ยวเลี้ยง
เออ ปากหวานเออ กินอะไรกินอะไร
เลี้ยงจริง
อันนี้เขาเลี้ยง
ค่ะ
ๆเลี้ยงจริง
จริงนะกินอะไร
เออได้เขาถามอยู่นะคะ เอาอย่าง อะไรนะ
ๆไม่ไม่ไม่ของของน้องเนี่ยเอาอะไร
อ๋อกาแฟได้แล้ว เฮ้ยพี่ชาพี่ฝาก
เอาชาเขียวก็ได้ค่ะ
ชาเขียวชาเขียว
ชาเขียว
ค่ะ
พี่ชาฝากชาเขียวแก้วนึงด้วย
ชาเขียว เย็นเย็นนะ
ให้ไอ้น้องก็ก็แก้วหนึ่ง
เย็นนะ
ค่ะ
อืมเย็น
นี่ผมก็เริ่มรุ่นเดียวกับน้องก็แล้ว
อ่าได้ครับ
ศูนย์สี่เลยค่ะ
อะไม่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 
อันนี้ยังอันนี้ห้าสิบกว่า
หน้าไปก่อนหน้าไม่
อ๋อค่ะ อือฮึ
เออเอาเดี๋ยวจะหาว่าอำไม่ได้อำนะ
ค่ะ
โอ้ต้องถึงขนาดพกบัตรให้ดูเลยอ่ะ
ไม่ใช่เรา
แล้วอีมาจากอันอำเภออะไรคะอันเนี้ย
ผมมาจากกรุงเทพ
อ๋อ
แต่ทางเนี่ยเขามาอบรมกัน
อ๋อ
เดี๋ยวนะชาเขียวรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ทองเหมือนกันมาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่ผมอันนี้ พอดีผมผมหน้าแก่แต่แต่ไม่ไม่กินกาแฟ
ไม่แก่หรอกแหม
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็เขาเขาเรียกว่าสมวัยเหรอคะหรือว่ายังไง ไม่แก่
ก็หกสิบเอ็ดแต่เรียก
แต่
ใช่ครับ
หกสิบเอ็ดเรียกเป็นหลานเลยอ่ะ
แต่แต่เออถ้างั้นพี่ก็กระซักวัยที่สุด
กระชากไปกระซากไว้
หน้าเด็กเหลือเกิน
อ๋อเอากินข้าวอะกินแล้วโอ้ยเลี้ยงเต็มที่เลย
เลี้ยงข้าวด้วย
แหมพูดดีพูดดีพูดดีเนี่ยเนี่ยพูดดีพูดดี
ก็พูดความจริงค่ะ พูดความจริงค่ะ ก็บอกบอกว่าเออยายจะหกสิบแล้วปีหน้าก็หกสิบยายยายยาย
โอ้นี่เลือดเป็นยายเลย
โอ้กูว่าปู่เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ เมื่อกี้พี่ก็เป็นหลานอยู่ดีๆนะ ไม่น่าชักบัตรเลย
ก็ไม่เชื่อเนาะ มัน มันก็มาเรียกน้องก็ โอ้ ก็ ก็เอะใจ
ผมผมเห็นเรียกน้องเลยผมเลยทักไง
เอาแล้วจะให้เรียกอะไรอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ
เออ ก็น้องก็ยัง
จะเรียกจะให้เรียกหลานก็กระไรอยู่ก็
น้องก็ยังดูดีอยู่
เออ
ผมปี
ก็ถ้าหลานอายุหกสิบเอ็ดนะ
ขมนะ
ขบ
กินกิน
เออให้มันไม่ใส่น้ำตาลวะ
อ้าว
พี่เอาไหมเดี๋ยวผมให้
พี่สั่งเอสเปรสโซ่อะ
เออเออเออนิดหนึ่ง
เอาน้ำตาลนะ
อ๋อน้ำตาลปรับได้ปรับได้
น้ำตาลเขามีเติม
ยังไม่ได้เติมไงได้เติม
โอ้ ลืมเอาออกมา
อ๋อเอาครีมมันด้วยก็ได้พี่จา
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปยก
ครีมไม่ใช่ครีมทาหน้านะครีม ครีมเทียม
กินทานหน้าน้อง
เอาครีมทาหน้า
ไม่ใช่ครีมเทียม
น้ำตาลก็นะ
น่ะไม่จ่ายตังค์
ให้กูกินแล้วมันก็คือกาแฟเนี่ยแหละ อะไรก็ได้ ไม่ต้องหรูหราหรอก
แต่อันนั้นมันไม่ใช่เอสเปรสโซ่ไงมัน
อ๋อเหรอ
กาแฟใส่ช้อน
อืมพี่อะสั่งเอสเปรสโซ่ถ้าไม่สั่งเอสเปรสโซ่เขาก็ใส่มาให้แล้วไอ้ครีมอะไรเนี่ย
เออก็กูไม่รู้ไง กูก็ไม่รู้ว่าเอสเปรสเซ่คือไม่ใส่ไอ้นี่
เอสเปรสเซ่
เอสเปรสโซ่มันคือ
กูก็คิดว่ากาแฟ
เอสเปรสโซ่
เพียวๆ
ชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่เอสเปรสเซ่เอสเปรสโซ่
โอ้กูไม่รู้
เอสเปรสโซ่คือไม่ใส่อะไรเลย
นี่พี่ไปตั้ง ตั้งชื่อให้เขาอีกรุ่นหนึ่งแล้วเนี่ย
คือไม่รู้ไงว่าเอสเปรสโซ่คือไม่ใส่อะไรเลย อ๋อ
มันคือเพียว
ไอ้ห่าแล้วพอต้องไปขอครีมขอก็ไอ้นั่นเขาอีก
ๆเออเขาบอกเอ้าขาดเอสเอสเปรสโซ่เอา
อ้าวเหรอ
เนี่ยพอพี่ใส่ปุ๊บ
ครีมมาทำไม
มันก็ปรับมาเป็นมอคค่า
ใช่
ไอ้ห่าเราก็ไม่รู้
ตอนแรกก็เป็นเอสเปรสโซ่อะพอพี่เรียกขออ่าน้ำตาลมันก็กลายเป็นเอสเปรส
มอคค่าใช่ไหม
อ่ะเขาให้ยังฮะเสร็จยัง
เอสเปรสเซ่
อ๋อ ยังค่ะ
ให้รุ่นที่ใส่เนี่ยนะตั้งสมัยก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
คางทูมเนี่ย
ไอ้ต่อมทอนซิลอักเสบ กินเหล้าขาวเยอะ
อ้าวแล้วถ้า อ๋อ
เป็นเป็นอะไรเยอะนะ
กินเหล้าขาว
กินเหล้าขาวเยอะ
กินแล้วโอ้โห
ไอ้สี่สิบนะสี่สิบดีกรีนะ
ค่ะ ค่ะ เหล้าต้มเองค่ะ
โอ้
เอาเหล้าต้มเอง
แล้วเขาไม่จับเอาเหรอ
เขาไม่จับมันผมที่ไหน
ก็ไม่จับอะค่ะ ก็เขาไม่จับคนขาย คนขาย
อ๋อเขาไม่จับคนขาย
เขาจับ
ถ้าจับถ้าจับคนขาย
เขาไม่จับคนขาย เขามีขายให้เรากินอยู่อะค่ะ
เออ
อ๋อ
อือฮึ
ทำไมมันมันทำไมทำไมต้องกินเหล้าสี่สิบอ่ะทำไมต้องกินเหล้าต้มเอง เพราะว่ามันถูกไง
มันถูกดีค่ะ
อืม
มันมันมันน่าจะถูก
แล้วก็มัน มันก็ไม่ง่วง ไม่ซึม ไม่ไอ้นั่นด้วย
อ๋อ
กินเหล้าสี กินเหล้าแดงอะมันปวดหัว อันนี้ไม่ปวด
อื
อื
ม
ม
เอาเหรอ
ไม่ปวดหัว แล้วก็ไม่
แล้วดีกรีมันสม่ำเสมอไหมแต่ละ
อะ โอ้ อันนี้ อันที่เราต้มเองนี่เราเอาไฟวัดอะ จุดไฟติดเลยอะ
เออ
ใช่
อ๋อ
สี่สิบดีกรีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรู้ได้ไงมันสี่สิบ
ไอ้ 40 นั้นยังอ่อนกว่าเราต้มเอง
โอ้
เราต้มเองนี่
คือเต้มเองมันควบคุมแอลกอฮอล์ไม่ได้
ถ้าเราเอาใส่ไฟ ถ้าไฟลุกอยู่เขาก็เอาอยู่ไง
อ่า
อ๋อ
โหอย่างนี้
ใส่ใส่
มันแล้วแต่ดีกรีมันจะกลั่นขึ้นมาได้
อา
โอ้ยงั้น
ต้มนานก็อีกดีกรีหนึ่ง
ข้างในเราก็แย่เลยดิลำส้งลำไส้อะไรเงี้ย
ก็ ก็ธรรมดาค่ะ ก็ไม่
โอ้แสดงว่าชิน
ค่ะ ก็กินอย่างงั้น มาตลอด
กินมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้ว
อุ๊ย เพิ่งกินนี่ตอนแก่เนี่ยแหละค่ะ
อืม
แกแกแก
ก่อนก่อนที่จะกินเป็น
แกแกตอนไหนสี่สิบเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่แก่หรอกไม่แก่หรอก
ผมงงเอ๊ะแกตอนไหน
อยู่ที่นี่มาตลอดเลยป่ะครับอยู่ที่ข้างล่าง
จ้ะ มาอยู่นี่อยู่บ้านหลวง แต่บ้านเกิดนี่อยู่ห้วยตึงตัง อยู่ทางขึ้นเลยค่ะ
อืม
ทางขึ้นใกล้
เขาให้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ๆ ตอนนี้ได้ 15,000 กว่า
หมื่นห้า
ค่ะ
เกษียณแล้วเขามีเงิน
ก็ไอ้ขั้นต่ำเนาะ
อันนี้ให้ไหมเกษียณแล้วเขามีเงินบำเหน็จบำนาญให้ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ พนักงานนี่มีแต่เงินของเราที่หักฝาก
อ๋อประกันสังคมปะ
เราทำต่อได้ไหม
โอ้ คงไม่ทำอะค่ะ อยากอยู่บ้าน
ใช่เพราะว่าไม่ไหวเนาะมัน
ค่ะ ปวด ข ข้อ ปวดเข่าปวดอะไร
แล้วเอ๊ะทำอะไรบ้างครับวันวัน
อ๋อ
ก็วัน ๆ ก็เนี่ยเป็นเกษตร ธรรมดาปลูกดอกไม้ แต่ อ อืม เปลี่ยนหัวหน้าใหม่นี่ไม่ได้ปลูกดอกไม้
อ่า
อยู่อยู่อยู่
ก็ปัดกวาดเล่นไป
อยู่อยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง เป็นหัวหน้าใหม่อยู่ระหว่างเหรอ
หัวหน้าใหม่เปลี่ยน
อ่า ชาเขียวเย็นนะฮะ
เปลี่ยนหัวหน้าใหม่มาแล้ว
เปลี่ยนแนว
มาแล้วค่ะ
อ๋อเปลี่ยนแนว
ค่ะ แล้วทีนี้แกไม่ให้ปลูกดอกไม้
อ๋อ
แต่ก่อนนี้จะปลูกดอกไม้
อ๋อ
ปลูกอะไรเต็มหมด
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มา
อ้าวทำไมทำไมเขาไม่หัวหน้าใหม่ไม่ให้ปลูกดอกไม้อะ
แกไม่ชอบมั้งคะ แกก็เลยให้เป็นปูนหญ้าไป
อื ม เกะกะ
ให้เขียวเขียว
ค่ะ
อ๋อมันมันประดิษฐ์ไปเนาะมันเหมือนประดิษฐ์
ค่ะ ธรรมดานี่เป็นป่าดอกไม้ ดอกกระดาษ
อืม
เออผมว่าดอกไม้ก็สวยนะ
เต็มค่ะ ค่ะ
อืม
โอ้ ขอบคุณค่ะ สาย
จริงๆป้าไม่น่าเป็นชาเขียวน่าจะเป็น เราต้มเหมือนกัน
เขาเกรงใจน้องไง
ใครเอามาขายให้ครับเขามาขายจากข้างล่างเหรอ
คนข้างคน อ่า เจ้าหน้าที่ ด ด้วยกันนี่แหละ เขาเอามา
อ๋อเราต้มในป่าเนี่ยเหรอ
ขายขวดเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะ ขวดน้ำเรานะ 50 บาท
โอ้แต่ถ้าเป็นเหล้าสีนี่โอ้โหเนาะ
ค่ะ
สองร้อยกว่า
โอ้ 200 กว่า
อืมสองร้อย
ใช่
300
กว่า
ตอนกินยังไงเพียวๆเลยใช่ไหม
ใช่
กินเพียว ๆค่ะ
กึบอย่างวันหนึ่งเยอะไหม
โอ้ ถ ถ้าได้นั่งวงก็หลายคนอะเนาะ มันก็ 3 ขวด 4 ขวดนู่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าวิธีต้ม
กว่าจะเลิกกันน่ะ
วงวงละสอง
ต้มต้มให้หน่อยดิอยากรู้ทำไง
คะ
ก็เอาอะไรมาต้ม
เขาเขาเขาก็แช่ข้าว
แช่ข้าว
เออ ก็เป็น
ข้าวสุก
เขาเรียก ค่ะ ก็เตอ ต้องนึ่งข้าวไว้ให้เย็น แล้วก็
นึ่งก่อน
ค่ะ ก็มี ก็ เขาเขามีแป้งอะ
เผื่อไปทำมั่ง
เขามีแป้ง
อ่ามีแป้ง
ต้องเป็นสาโทปะ
เออต้อง
เขา
ต้องเป็นสาโทก่อน
เป็นสาโทแล้วเอาสาโทไปต้ม
มีแป้งเป็นเชื้อ
ใช่ไหม
เออ ค่ะ แล้วก็เอาสาโทไปต้ม
แล้วเราไม่ไม่ แล้วไม่เอาสาโทเพียวๆกินเลยมันไม่ไม่อร่อยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ มันอร่อยเกิน
มันหวาน
มันหวาน
อ๋อมันหวานอ๋ออ๋อ
อร่อยเกินเหล้ากินตายลืมบ้านเลขที่เลยล่ะ
ถูก ถูก
ลืมบ้านเลขที่เลย
แถวอีสานเขากินอย่างนั้นไง กินแบบไม่ต้มอะ
ค่ะ เออ
อ่า สาโทเลย
เขาใส่เป็นโอ่งน้อยเป็นกระแช่อะไรนะ
ยิ่งยิ่งหวานเป็นไหอะอืม
เขา แล้วนี้เขาเอาเบียร์ผสม แล้วเขาว่ากินลืมตายเลย
เอาไป
เขาว่า
อื
โอ้ยไม่ต้องผสมมันก็
งั้น
ม
ลืมแล้ว มันหวานไง
ค่ะ
มันหวานเลยกินง่ายไง
หวานแล้วเมาใช่ไหม
เออ
เออหวานเลย
ค่ะ
อืม
นั่งกินนี่
อุ๊ยมันหวาน มันอร่อยอะค่ะ
ใช่อร่อย
อืม
หัวทิ่ม
แล้วพอลุกขึ้นเนี่ย
หัว
ลุกขึ้นนี่ไปเลยแหละ
หัวทิ่มเลย คือนั่งอยู่ไม่รู้สึกนะ
เหล้าขาวนี่ก็ ก็เหมือนกัน ถ้าถ้าเรานั่งกินนาน
อืม
ๆ เนี่ยนะเรากินกันสนุกสนานอยู่
เออนั่ง นั่งเนี่ยก็เอ๊ะไม่เป็นไรพอจะลุก
อย่างเงี้ย ลุกขึ้นนี่เซ อืม หวานจังเลย
อ่าเราเคยกินนั่นไม่หวานไง